อ้าวสวัสดีครับก็ วันนี้นะครับจะมาสอนการส่งงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าไม่แน่ใจว่า เอ่อ ไอ ตัว Google Classroom มันมีการอัปเดตหรือเปล่านะครับนะ ก็คือเหมือนเดิมครับเราไปที่งานของชั้นเรียนนะครับข้างบน นะครับงานของชั้นเรียนต้องไปงานของชั้นเรียนก่อนนะครับ แล้วก็กดแผนภาพ อันนี้ก็คือไปกดกดไปที่บทเรียนครับ กดไปที่บทเรียนนะครับ แล้วก็กดดูงานนะครับ ดูงาน ก็จะขึ้นมาใช่ไหมฮะ เนี่ยครับ เราก็จะเห็น เพิ่มหรือสร้างเนี่ยนะฮะ นะเราก็กดเข้าไปครับ มันจะเหมือนเดิมครับก็คือให้เราเลือก เอ่อเลือกไฟล์นะครับ หรือเลือกลิงก์เลือก Google Drive นะครับนะเราเลือกไฟล์ก็ได้ครับ หรือจะเลือก Google Drive ก็ได้นะครับ ถ้ามันถ้าเรามี Drive ของเรานะครับ ในที่นี้ครูเชียร์เลือกไฟล์นะครับ ก็นะครับสมมุติเรามีงาน นะสมมุติเราทำเสร็จนะครับ กดส่ง ปุ๊บเนี่ยนะสมมติสมมติผมส่งกดปุ๊บนะฮะ อันนี้ อ๋อโอเคนะฮะ เลือกไฟล์ใหม่นะครับ ก็สมมติผมกดอันนี้นะฮะปุ๊บ มันก็จะโหลดนะครับเหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็กดส่งนะครับ กดส่ง อ่ะอย่างนี้ครับ แล้วก็อย่าลืมครับพิมพ์ด้วยครับ พิมพ์ว่า ส่งงานครับนะครับนะอย่าลืมพิมพ์ครับ ถ้าไม่พิมพ์เดี๋ยวบางทีมันไม่เข้าไปใน อีเมลของผมนะครับ ต้องพิมพ์ด้วยครับ อ่าพิมพ์แล้วกดส่งเนี่ยนะฮะ เรียบร้อยครับ นี่งานมันก็จะเข้า ในอีเมลของผมนะครับ จะเข้ามาในอีเมลของผมนะ นี่เดี๋ยวมันจะเข้า นี่ นะ เนี่ยนะฮะ จะเข้ามาในอีเมลของผมนะครับ นี่ผมก็จะกดดูนะครับ ปึ๊บนะฮะ แล้วเดี๋ยวผมก็จะไปตรวจได้นะครับ นี่เห็นไหมฮะ เนี่ยเวลาพิมพ์ message มันจะเข้ามาในอีเมลของผมนะครับ โอเคนะฮะ ก็วันนี้ก็ขอ อธิบายวิธีการส่งงานไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ